โอ้ครับ หมายเซียนเปอร์ย่างอยู่ลุ่มพุ้น นี่ครับฮัง เห็นแล้วครับนี่ นี่ครับฮัง ฮังอยู่ทางในเลย กลางกอไผ่เลย โอ้ย เอาตัวนี้ดีกว่าเฮานี่ เห็นแล้วครับนะ ปูนฮัง
เอ๊ะ ฮังใหญ่
ๆ เดี๋ยวสิขึ้นแล้ว เดี๋ยวสิขึ้นแล้ว เดี๋ยวขึ้นแล้ว ถ่ายเส้น ใหญ่โคตรๆ คือกันครับ
ใหญ่เลย
ใหญ่อีหลีเลย จวดเลยตัวนี้ เดี๋ยวสิตัดนะครับ ไปตัดลงแล้ว เอาไม้กวาด เอาไม้กวาด เดี๋ยวไปเถอะ
เอาไปฟัง
โอเค อ่ะ สิถืกน้ำมันไว้พอ อุ้ย นี่พอ เดี๋ยว เคาะลงมา เดี๋ยวพ่อใช้มือกดลง นี่เอามือถือเลยครับ เดี๋ยวนะ อุ้ย คักครับ